ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking ธนาคารไทยพาณิชย์ วาย แอล จี Bullion International ผู้นำด้านการลงทุนทองคำ งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ สิบ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Money Daily ในเช้าวันนี้นะครับอยู่กับผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์นะครับเมื่อวานนี้สถานการณ์การลงทุนทั่วโลกนั้นก็มีความผันผวนทีเดียวนะครับฝั่งของยุโรปนี่เปิดตลาดมาก่อนถือว่าดูดีทีเดียวนะครับปรับตัวบวกกันได้ทุกตลาดเลยนะครับหลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยออกมาแล้วถือว่าดีกว่าคาดนะครับอย่างที่เรารู้จักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าไฮโซอย่างหลุยส์วิกตองนะครับเมื่อวานนี้ก็กำไรออกมาดีเกินคาดนะครับหรือว่าจะฟากฝั่งของแอลกอฮอล์กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้แบรนด์ดีอย่างเฮนเนสซี่เองนะครับก็มีการประกาศกำไรที่ดีเกินคาดหรือว่าจะเป็นแชมเปญอย่างโมเอนะครับกำไรก็ออกมาดีทีเดียวก็เลยหนุนทำให้บรรยากาศที่ยุโรปนั้นคึกคักทีเดียวนะครับปรับตัวบวกกันขึ้นมาได้ทั่วทุกตลาดครับแต่พอฝั่งอเมริกาเปิดตลาดนะครับก็แน่นอนละครับว่าเริ่มจะเห็นสัญญาณการขายออกมาบ้างนะครับมีทั้งตัวเลขที่ดีแล้วก็ตัวเลขที่ไม่ดีออกมาพร้อมๆกันนะครับตัวเลขฝั่งดีเนี่ยก็เป็นผลประกอบการของ Apple Incorporated นะครับเมื่อวานนี้ออกมาดีเกินคาดครับขณะที่ตัวเลขที่ไม่ดีก็เป็นตัวเลขยอดการสั่งซื้อสินค้าคงทนของเขาที่ออกมาลดลงไปมากกว่าคาดนะครับในขณะที่ทางด้านของถ้อยแถลงจากการประชุมเฟดครับเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตาเมื่อคืนนี้ปรากฏว่ามีสัญญาณครับของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ออกมาด้วยนะครับเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นมติการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ตามคาดแต่ว่าเสียงนั้นมีไม่เป็นเอกฉันท์นะครับเพราะว่า เก้าเสียงครับบอกว่าอยากจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ขณะที่หนึ่งเสียงเนี่ยคิดตรงข้ามนะครับพอมีเสียงที่คิดต่างแบบนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนนั้นมีการวิเคราะห์กันต่อไปครับว่าเฟดนั้นเริ่มที่จะมีความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นการขึ้นดอกเบี้ยพอไปดูถ้อยแถลงครับปรากฏว่าสอดคล้องกันเลยนะครับเพราะว่าถ้อยแถลงนั้นมีการระบุออกมาด้วยนะครับบอกว่าความเสี่ยงในระยะใกล้ของเศรษฐกิจอเมริกานั้นลดน้อยลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เป็นการเปิดช่องนะครับสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยได้ในครึ่งหลังของปีนี้นะครับเมื่อวานนี้ดอลลาร์สหรัฐก็เลยมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นมานะครับก็ทำให้ตัวดาวโจนส์เองโดนขายลงมาครับเมื่อวานก็เลยปิดตลาดติดลบไปเล็กน้อยนะครับขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อคืนนี้ปรากฏว่ายังคงปรับตัวลดลงต่อครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกาจาก อี ไอ เอ ออกมานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็คาดว่าสต็อกน้ำมันนั้นน่าจะเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ายังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ครับเมื่อวานนี้จากที่พยายามยืนเหนือ สี่สิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลได้ก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งครับลงไปประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมา ยืนอยู่บริเวณ สี่สิบสอง เหรียญแล้วในเช้าวันนี้นะครับขณะที่ทองคำเองนะครับก็มีการบวกขึ้นมาได้ก่อนเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ยืนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยพอสมควรแล้วเมื่อวานนี้ขยับขึ้นมานะครับใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญเช้านี้ย่อตัวลงมาเล็กน้อยครับล่าสุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งช่วงท้ายรายการเนี่ยก็จะพาไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากนักวิเคราะห์กันแล้วครับว่าตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างดูจากเอเชียเช้าวันนี้ได้เห็นการขายลงมาในหลายตลาดทีเดียวนะครับเพราะก็เป็นความกังวลกันที่เฟดนั้นอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหลังจากการส่งสัญญาณเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเอ่อ เรื่องของธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราก็ต้องบอกว่ายังคงมีความแข็งแกร่งกันต่อเนื่องทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ครับอีกหนึ่งธนาคารใหญ่ของไทยอย่างธนาคารกรุงเทพนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านของยูโรมันนี่ครับยกย่องให้เป็นธนาคารยอดเยี่ยมแห่งปีของประเทศไทยนะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยทางธนาคารกรุงเทพนะครับก็ได้รับรางวัลนะครับธนาคารยอดเยี่ยมแห่งปีของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับในงาน Awards for Excellence Asia สองพันสิบหก ครับที่จัดขึ้นโดยนิตยสารยูโรมันนี่นะครับนิตยสารชั้นนำด้านเศรษฐกิจระดับสากลในฮ่องกงนะครับโดยรางวัลนี้เนี่ยก็มอบให้กับสถาบันการเงินที่มีผลประกอบการยอดเยี่ยมใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาโดยพิจารณาจากตัวเลขทางการเงินที่สำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งรวมถึงการมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่โดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จและแน่นอนครับจะต้องรวมไปถึงการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับโดยธนาคารกรุงเทพนั้นได้รับรางวัลดังกล่าวเนี่ยเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับในฐานะธนาคารยอดเยี่ยมแห่งปีครับได้มาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ล่าสุดครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับส่วนทิ้งท้ายรายการในเบรกนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นครับในงานมหกรรมทางการเงินโคราชมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นของสินเชื่อบ้านกรุงศรีกันครับ โดยสินเชื่อบ้านกรุงศรีครับค่าธรรมเนียมการประเมินราคาหลักประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับขณะที่อัตราดอกเบี้ยปีแรกเนี่ยเขาบอกว่าลดลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเมื่อคุณซื้อประกันคุ้มครองชีวิตตามเงื่อนไขที่กำหนดครับพร้อมยื่นเอกสารครบถ้วนในงานเนี่ยได้ของพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Plastic Bag ครับยื่นขอสินเชื่อด้วยตนเองพร้อมรับเอกสารครบถ้วนภายในงานแล้วก็รับเพิ่มครับต่อที่หนึ่งถ้าเกิดเบิกรับเงินกู้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปได้กระเป๋า Traveling Bag นะครับยี่สิบสองนิ้วครับต่อที่สองเมื่อเบิกตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการซื้อประกันในงานด้วยเนี่ยก็จะรับ Gift Voucher จาก Central มูลค่า สามพัน บาทครับส่วนโปรโมชั่นของเงินฝากก็มีเหมือนกันครับถ้าเกิดเปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้นะครับ สองหมื่น บาทขึ้นไปรับทันทีหมอนผ้าห่มครับและถ้าเกิดว่าเปิดเป็นบัญชีเงินฝากประจำประเภทใดก็ได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทครับรับฟรีกันทันทีนะครับสำหรับกระเป๋าสะพายผ้านะครับโดยทางด้านของกองทุนรวมก็มีโปรโมชั่นมาด้วยนะครับถ้าเกิดไปใช้บริการของบลจ.กรุงศรีในงานนะครับไปลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการนะครับ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น ครับได้สมุดโน้ตดอทโต้มูลค่า ยี่สิบ บาทนะครับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทรับ เป็นตัว card holder นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด หนึ่งแสน บาท ทุกๆ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ จะได้ Tesco Lotus Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อย บาทครับ ส่วนสัมมนาในงานนะครับ สัมมนาใหญ่ของเราจัดในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมนะครับ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นครับ ในหัวข้อเลือกหุ้น strong ท้าความผันผวนครับ ก็วิทยากรของเรา สาม ท่านนะครับ ก็เป็นวิทยากรประจำของรายการด้วยนะครับ คุณธวัชชัย อัศวพรชัยจาก เอ เอส แอล นะครับ คุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จาก ซี ไอ เอ็ม บี ไทย และคุณประกิตสิริวัฒนเกตจากหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ สำรองที่นั่งฟรีได้แล้วนะครับ วันนี้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสกู๊ปพิเศษในการเงินอาเซียนกันครับ